สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สวัสดีแฟนที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องของ DEER ETIHAD ด้วยนะครับ สกู๊ปข่าวของซิตี้วันนี้ครับเป็นเรื่องบทสัมภาษณ์ก่อนเกมครับที่ทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับจะหนักจัดเต็มนะครับ กับเรื่องราวที่สโมสรถูกโจมตีในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง แอท พี เค สองสี่ นะครับพักยกพักสมองกับ แอท พี เค สองสี่ ด้วยนะครับ การออกมาแถลงข่าวค่ำคืนที่ผ่านมาครับถือเป็นการออก action ครั้งแรกของเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับหลังจากที่ สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับโดนทางพรีเมียร์ลีกเล่นงานครับโดนโจมตีถูกตั้งข้อหาเรื่องการผิดกฎการเงินนะครับซึ่งเป็นประเด็นใหญ่ครับที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เป๊ปกวาร์ดิโอลาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันจันทร์คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับยูฟ่าเราถูกกล่าวหาและตอนนี้เราถูกตั้งข้อหาสโมสรได้พิสูจน์แล้วว่าเราบริสุทธิ์อย่างแท้จริงตั้งแต่ตอนที่ปะทะกับทางยูฟ่า โดยส่วนตัวแล้วผมมีความสุขที่เราอยู่ที่นี่เช่นเดียวกับตอนยูฟ่าเรามีโอกาสป้องกันเรามีทนายที่ดีแต่ผมไม่สามารถพูดได้ว่ายูฟ่ามีทนายที่ไม่ดี เวลาจะบอกเองกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นแต่ในกรณีที่เราไม่บริสุทธิ์เราจะยอมรับสิ่งที่ผู้พิพากษาและพรีเมียร์ลีกตัดสิน มันไม่ใช่เรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนี่เป็นครั้งที่สองของเรื่องนี้ถ้าเราไม่บริสุทธิ์ใจเราจะยอมรับคำตัดสิน แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันเหมือนกับเคสตอนยูฟ่าและเราเป็นผู้บริสุทธิ์ จะมีอะไรเพื่อทดแทนความเสียหายของเรา เราโชคดีที่เราอยู่ในสังคมที่ทุกคนบริสุทธิ์จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่ามีความผิด แต่เหมือนเราไม่มีโอกาสนั้น หลายคนตัดสินว่าเรามีความผิดไปแล้ว ผมคิดว่าเรามีทนายที่ดีแต่ในพรีเมียร์ลีกซึ่งสนับสนุนโดย สิบเก้า ทีมนั้นก็จะเอาทนายดีๆไปด้วยคุณต้องเข้าใจว่า สิบเก้า ทีมในพรีเมียร์ลีกกำลังกล่าวหาเราโดยไม่มีโอกาสป้องกันตัวเองคุณรู้ดีว่าผมอยู่ฝ่ายไหน มันไม่มีศัตรูหรือมิตรมีแต่ผู้ที่สนใจเรื่องนี้บทความเดิมๆข้อกล่าวหาเดิมๆเหมือนเดิมทุกประการ ถ้าเรามีความผิดเราก็จะไปที่ดิวิชั่นล่างเหมือนเมื่อก่อนที่เคยอยู่ไม่มีปัญหาเราจะโทรหาพอลดิคอฟและไมค์ซัมเมอร์บีกลับมาและสร้างกระบวนการที่ดีอีกครั้ง มันจะไม่ใช่หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนมันจะนานกว่านั้นผมรู้ เป๊ปกวาร์ดิโอลาครับยังได้พูดถึงหลังจากที่เขาได้พูดคุยกับทางคันดูอันมูบารักและเฟรานโซเลียโนครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเป๊ปบอกว่าผมจะบอกว่าพวกเขามีความมั่นใจมากขึ้นมากกว่าหลังการปะทะกับทางยูฟ่าเพราะพวกเขามีข้อมูลมากมายมีเอกสารมากมายที่พวกเขาสามารถแสดงได้ ผมอยากบอกว่าพวกเขาสร้างตัวอย่างไว้แล้วสิ่งที่พวกเขาทำกับเราสโมสรคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกก็อยากให้ระวังไว้ด้วยระวังในอนาคตในหลายสโมสรสามารถเสนอแนะได้และมีหลายสโมสรที่สามารถถูกกล่าวหาได้เช่นเดียวกับที่เราถูกกล่าวหา เมื่อเกมกำลังจะมาถึงนักเตะทุกคนจะทำหน้าที่ที่พวกเขาต้องทำตัวเราเองมีหน้าที่ในสนาม ส่วนในชั้นศาลเป็นหน้าที่ของทนายความ เท่านั้นยังไม่พอครับบอสใหญ่ของเรือใบสีฟ้าครับยังกล่าวทิ้งท้ายแบบกินใจมากๆครับ ตอนนี้ผมต้องการอยู่ที่นี่มากกว่าเดิมผมเชื่อใจคนของผมบางครั้งผมก็สงสัยแต่ผมไม่เคยมั่นใจที่จะอยู่ที่นี่มากเท่านี้มาก่อนผมจะไม่ย้ายจากเก้าอี้ตัวนี้ผมรับรองกับคุณได้ผมต้องการอยู่ที่ซิตี้มากกว่าเดิมซะอีก โอ้โหจากบทสัมภาษณ์ของทางเป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับแสดงเห็นถึงความเป็นผู้นำตัวจริงเสียงจริงของเรือใบสีฟ้าลำนี้นะครับโอ้สิ่งที่เขาได้พูดออกมาแต่ละประโยคนะครับกินใจแฟนๆนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้มากๆนะครับแล้วก็สิ่งที่เป๊ปพูดครับก็ไม่ใช่เรื่องผิดหรือว่าไม่ใช่เรื่องที่ไม่ถูกนะครับมันคือเรื่องจริงนะครับที่เป๊ปพูดออกมานะครับ และแน่นอนครับบอสใหญ่ของเราครับก็แสดงจุดยืนชัดเจนนะครับว่าจะยืนข้างใดนะครับซึ่งก็เป็นการประกาศลั่นครับประกาศสงครามครับต่อผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสโมสรในพรีเมียร์ลีกนะครับที่นำโดยทางเดนิเอล เลวี่ครับประธานสโมสรของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับก็น่าจะมีการนะครับโจมตีใส่ทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาแน่นอนครับในอนาคตนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับในเมื่อครอบครัวครับที่อยู่ร่วมชายคาเดียวกันนะครับมีน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับร่วมต่อสู้แล้วก็จะฝ่าฟันอุปสรรคนี้ผ่านพ้นไปให้ได้นะครับ เป๊ปกวาร์ดิโอลาครับยังพูดติดตลกว่าเราผิดจริงครับก็ต้องลงไปนะครับดิวิชั่นล่างครับอาจจะต้องมีการโทรหาทางพอลดิคอฟครับแล้วก็ไมค์ซัมเมอร์บีครับที่เป็นตำนานของซิตี้ครับกลับมาช่วยในการนะครับพาทีมกลับขึ้นสู่ลีกสูงสุดอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งประโยคนี้ทำให้ทางพอลดิคอฟครับถึงกับต้องรีทวิตนะครับคำพูดของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับถึงกับแล้วก็ถึงกับยกนิ้วให้กับทางบอสเป๊ปของเรานะครับ อีกหนึ่งประโยคครับที่ตอกหน้าใส่นะครับคนที่นะครับจ้องจะเล่นงานทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จ้องจะเล่นงานนะครับสโมสรแห่งนี้ครับซึ่งเป๊ปบอกว่าผมจะไม่ย้ายออกจากเก้าอี้ตัวนี้ครับผมต้องการอยู่ที่ซิตี้ต่อครับมันมากกว่าเดิมซะอีกนะครับนี่คือสิ่งที่ทางผู้นำที่ดีครับให้คำมั่นสัญญาแก่พวกเรานะครับโอ้โหถือว่า เคลียร์ทุกประเด็นนะครับเคลียร์ทุกอย่างนะครับชัดเจนว่าบอสเราครับจะยืนเคียงข้างสโมสรแห่งนี้นะครับ นี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับที่ดุเดือดมากๆครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาครับ